360 องศาครับ ชั่วโมงนิดๆคือเวลาถ่ายทำนะ
ใช่ปะ
ทำทั้งวันเลยแล้วก็ถ่ายแค่ชั่วโมงนิดๆแล้วก็กลับได้แค่ซีนเดียวต่อวัน
ถ่ายชั่วโมงนิด โอ้โห น่าจะต่อแล้วพรุ่งนี้ก็เก็บไว้พรุ่งนี้เลยปะ
เฮ้
พรุ่งนี้กองเดี๋ยวง่วง
พรุ่งนี้ไม่มี
ชอบไหมชอบจังลุคนี้ไหม
เปลี่ยนลุคดีครับได้เปลี่ยนลุค
ดูหล่อเข้มขึ้นกว่าเดิมนะ
ได้ ดู เหมือน ปล่อยเนื้อปล่อยตัว ได้เปลี่ยนลุค ไว้ผมยาวมีหนวดมีเครา
อืม มันต้องใส่หนวดด้วยปะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมมันมีหนวด
ยังไม่เสร็จนะเราดูตอนเสร็จดีกว่า
มีหนวด
จะได้เห็นว่ามันสมบูรณ์แบบแค่ไหนอันนี้ ยังไม่ได้ร่าง 100% ติดเครื่องประดับ
เรามาดูนะครับว่าคุณใหญ่จะจำคอนได้ไหม
จำได้แต่แหวนครับ
ต้องให้ผู้ช่วยอย่างโสระยามาเลือก continue ที่เยอะมากรายละเอียดเพียบ จำได้ไหม เห็นไหมเต้ยจำแหวนได้เจ๋งอ่ะ
ฝั่งไหนฝั่งนี้เหรอ
Yes ใช่ครับ
ไม่เดี๋ยวจีบให้มันฟังได้ดิ
เซสซอรี่เยอะมาก
ตรงนี้มันยังไม่หมด
ได้
ยังไม่หมดนะ
ไม่หมดอีกเหรอ
เรามาใส่ตรงนี้อีกนิดนึง เข้านี่เข้านี่
ว้าว
ดูเต็มไปหมดเลย
เราต้องไม่ดู ผิดนิดนึงไม่รู้เลยนะ
อันนี้ขายตรงนี้เลยเหรอ ใช่ใช่ก็ขายอย่างนี้เหรอ
ใช่ดึงทีเดียว ใช่
รู้แล้วทำไมเต้ยถึงจำไม่ได้ว่าใส่อะไรวะเข้าใจละ
บางทีเขาจำได้นะ
เหรอ
บางทีเขาจำเอ้ยสีนี้อยู่ข้างนี้นะ
ประมาณนั้นแหละ
5ครับ4 3 2
อัดมัน
ต่อชัก
เอาตรงนี้ไปใช้ได้ฮาเลยนะ ได้พี่ไหนพี่ขอเทียบเฟรมนี้หน่อยไม่เห็นหน้า มางั้นเปลี่ยนเลนเลย
เอาเก้าอี้เข้าไป
ฮาเลยให้ฮาแล้ว
คุณได้ภาพมา
ลูกน้องลงไปเลย
มันมาก โดนทุกดอกรอบนี้โดนทุกดอกตอนแรกก็โหวเองแต่ตอนนี้ไม่โหว กล้องอยู่นี่ก็ใช่ดิโดนทุกดอก
พี่
เอามาเขาเปลี่ยนร้านเราหลง
ฝากด้วยนะกินน้ำออกเลยนะจ๊ะ
เหนื่อยไหม กระโดดขึ้นลงขึ้นโต๊ะขึ้นลงเนี่ย
360 องศาครับ รับมุมกล้อง
เขาล่วงตรงนั้นน่ะ
เมื่อกี้เห็นเล่นมุกชักปืน
เรียกว่าข่าว360 องศา ใช้ได้เลยออกกำลังกาย
5ครับ4 3 2
อัดมัน
ปืน
ปืน
5 4 3 2
เฮ้ย เอาเงินใส่กระเป๋าให้หมดถ้าไม่อยากตาย เร็วดิวะ
ดูละครเพลินเลยเมื่อกี้ ละครที่นี่เลย
ไงดีสมชาย
ครบแล้วนะ
ครบแล้วครับพี่
เปลี่ยนเลย
ข้างล่างคือ
เปลี่ยนฉากนะ
ดีนะ
ขอบุ้ยทีขอบุ้ยที
ได้เปลี่ยนเลนเปลี่ยนเลน
อุ้ยหอย ฮัลโหลไอ้บ้านอยู่นี่
แล้วเข้ามา
เสียงหาย
มีแค่นักพนันยังไม่มีเต้ยครับผม ก็เท่ากับว่าเดี๋ยวเต้ยรอเข้าพร้อมกันได้เลย ได้แล้วได้แล้ว
ฉีดตำรวจจริง
ใบพร้อมขาย
อะไร
นี่ไม้
ส่วนตัวเหรอ
นางหนอง
นี่แบบ
ผู้ชายทุกคนจะมีนางหนองประกบ
วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่เตยไปเคยนะครับ
เลย
เสียงหายแล้ว
บู๊ไปดิ เป็นไงคะคุณเต้ยเมื่อกี้ฉากเมื่อกี้
ฉากเมื่อกี้ก็เป็นฉากปูเรื่องนะครับ ที่จะทำให้ใหญ่ ไปเจอกับปิ่นอนงค์เป็นครั้งที่สอง
อืม
เจอยังไงต้องฝากติดตามด้วยครับเป็นฉากที่เราเข้ามา เล่นการพนันดีกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะแต่ก็ควรทำตาม
อืม เฮ้ย
แค่ไม่ควรทำตาม
ไม่ได้นะไม่ได้นะคุณใหญ่
<coughs> ไม่ได้ครับไม่ได้เป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตามครับผม
อืม แล้วเมื่อกี้บูไปกี่รอบ
360 องศา
<laughs> อันนี้คือเหงื่อจริงหรือว่าน้ำล่ะหรือว่าน้ำโอ้ยเสียงหาย
<coughs> เหงื่อจริงนี่ครับ ไม่มีหรอกน้ำเพราะว่าแหกปากไปไงแต่ว่า action ไม่เท่าไหร่แต่ว่าแหกปากไปให้มันแรงๆแบบเอื้อเอื้ออะไรอย่างเงี้ย
เห็นปีนขึ้นโต๊ะขึ้นโต๊ะนั่นคือเป็นไงออกกำลังกาย
โตคือ
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงปีนขึ้นไปทำไมบนโต๊ะอ่ะฮะปล้นเหรอ
<coughs> ออกกำลังกายครับ
ไปปล้นเขาเหรอ
ไปทดสอบว่าโต๊ะเขาแข็งแรงหรือเปล่า
อ๋อ
โต๊ะที่บ่อนแข็งแรงหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
ปรากฏว่าเขาแข็งแรงแข็งแรงกว่าผมอีกผมจะตายแล้วเนี่ย
อืม
<laughs> นี่ตอนแรกก็เหนื่อยแล้วฝากติดตามชมด้วยนะครับ เสียงหายแล้วอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงขอไปพักเสียงก่อนฝากติดตามด้วยครับ ปิ่นอนงค์
โอ้ยไม่มอไซค์เกียร์ คือมันเหมือนแบบ comedy มาก
สีเจบีพี